ก็ไปยอมรับให้เขาอยู่ดีว่าเออเขาสุดท้ายก็ต้องยอมรับแล้วสู้ไปเพื่ออะไร <laughs> เออดังแบบนี้มันดังแล้วคืออะไรดังดังแล้วมันดีเหรอแบบเนี้ย เออมันดังในสิ่งที่ไม่ถูกไง จะหาว่าเขาอุ้ยกลั่นแกล้งนะเขาข่มขู่คุกคามนู่นนี่นั่นถามหน่อยว่าถ้าคุณไม่ทำผิดเนี่ยมันจะมีไหมถามหน่อยทำใครก็ทำคุณไม่ได้ถ้าคุณไม่ทำผิดอ่ะ เออ ไม่มีใครทำคุณได้เลยถ้าคุณไม่ทำผิดแค่นี้ง่ายๆเลย ถ้าคุณทำผิดกูก็ต้องยอมรับสภาพยอมรับไป คนเราพูดง่ายๆว่าคนเราโตกันแล้วนะเรารู้ว่าไหนมันผิดอันไหนมันถูกเออ ในประเทศล่ะ นั่นนะสินะครับตามนั้นเลยคุณสปายนะครับ ไปอยู่ใกล้ๆล่ะ <laughs> มันต้องเดินทางบ่อยใช่ไหมเออเดินทางบ่อยใช่ไหม คือ สู้กับใครไม่สู้ไปสู้กับระบบ เอฟ ซี มีกี่คนที่จะชนะมันไม่มีเลยละ แล้วยิ่งผิดแบบนี้ด้วยโอ้โหจะไปจะไปยังไงเนี่ยนะครับเออ ใช่ขุดวันแรกก็ขุดบ่อล่อปลาใช่ไหมเออ ดันไปไม่ตกไม่ตกไง <laughs> เออพอไม่ตกแล้วยังไงนะคราวนี้เออไม่ตกก็เอาใหม่เลยนะเอาเรื่องใหม่ขึ้นมา เออพยายามพยายามไอ้ปะทะโดยตรงนะยิ่งปะทะโดยตรงยิ่งยิ่งจบเลยนะเออคุณคุณไปสู้กับระบบเขาเนี่ย เขาสู้ในแนวทางกฎหมายเขาจะพูดอ้างอิงกฎหมายเป็นหลัก ถูกไหมเขาอ้างอิงกฎหมายเป็นหลักแต่คุณพยายามแถออกข้างเป็นแบบคนป่า เออทำแบบคนป่าก็คือไม่สนใจผิดถูกไม่สนเออ สกัดไว้ก่อนปกป้องเพื่ออะไร คุณก็ปกป้องไม่ได้ตลอด คุณปกป้องได้วันนี้พรุ่งนี้เขาก็มาใหม่อย่างเงี้ย เออ พรุ่งนี้คุณสกัดกั้นเขาอีกปลืนเขาก็มาใหม่อีก เดี๋ยวเขาก็มา <coughs> นะเขาก็จะเพิ่มเลเวลมากยิ่งขึ้นเพิ่มระดับให้มัน เอ่อ เข้มข้นมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ เออถ้าคุณยังเป็นอยู่อย่างนี้นะเขามาตรการสุดท้ายแล้วมีง่ามใช้ง่ามไม้แล้วล่ะ <laughs> เออใช้ง่ามไม้แล้วนะเออ มันก็ถึงถึงตาวถึงตรงนั้นน่ะ เขาจากคุยแบบปณีประนอมเริ่มแรกเขาก็จะมาจากปณีประนอมก่อนแต่คุณไม่ปณีประนอมนะอ่าคุณเล่นหนักเลย มันไม่ได้ไง ใช่ไหม เจ็บ ไม่จ่ายจบก็ นั่งหัวเราะเลยเหรอ เออ ที่ได้ขึ้นไปบัลลังก์ใช่ไหม นี่นางคนเดียว ก็นั่นแหละ ก็ก็มีเขาคนเดียวแหละ ยังไงเขาก็ต้องไป เอฟ ซี ยังไงเขาก็ต้องไป เพราะว่า เอ่อ มันเข้าสู่ขบวนการไปแล้ว ยิ่งคุณทำแบบนี้ ยิ่งคุณได้มีโอกาสได้ขึ้นไปแน่ๆ เอาจริงๆ ยิ่งคุณทำอย่างนี้นะ คือหลายๆคนเขาก็หวังดี เขาบอกว่าระมัดระวังอารมณ์หน่อย เขาว่างั้นนะ ให้ระมัดระวังอารมณ์หน่อย แต่ แต่คุณก็ไม่สนไง เออ คุณเก็บทรงไม่ได้ <laughs> เก็บทรงไม่อยู่ เอฟ ซี เขาเก็บทรงไม่อยู่ เห็นไหม นี่แหละ ลืมความผิดนะ ก็ใช่สิ พอเขาไม่อยู่ด้วยนะ พอ พอพูดง่ายว่า อ่า ร่างกาไอ้ร่างกายสิทธิ์นะครับ นะ เขาไม่ได้อยู่ข้างเดียวกันแล้วเนี่ย เขาก็ทนไม่ไหวสิ ถูกไหม เออ เขาจะลูกตี ตีโพยตีพายไง เขาเลยไม่ยอม ยังไงสุดท้ายเนี่ย เออ คุณก็ต้องยอมอยู่ดี จริงๆเนี่ย คุณควรจะยอมครั้งแรก คุณไม่ควรจะทำแบบนี้ ถูกไหม เออ คุณควรจะยอมแต่แรกเลย คุณไม่ใช่ว่าสร้างเรื่องสร้างราวไปแล้ว แล้วไปยอมที่หลัง มันไม่ได้ไง เออ มันจะเพิ่ม อ่า เรื่องราวมากขึ้นไปอีก เออ มันจะส่อให้เขาฟ้องคุณได้อีก นะ อันนี้แนะนำด้วย ด้วยความปรารถนาดีเลยนะ เออ คุณควรจะยอมแต่แรกๆ ยอมแต่แรกๆ มันก็เสียศักดิ์ศรีสักหน่อยนะ เออ เสียศักดิ์ศรี จะไปสั่งเขาว่าห้ามคนนู้นมา ห้ามคนนี้มานะ มันไม่ได้ เออ เขามาแล้วก็ทำอะไร เขาไปตีเหรอ เขาหนังสติ๊กยิงเหรอ <laughs> เอ้ย มันก็ไม่ใช่ไง นะ เออ ขนาด เอาพูดง่าย ถึงตีทีของเขาเนี่ย ขนาดไอ้ที่ของสามเหลี่ยม หรือว่าที่ไหนเนี่ย เขาก็ยังไปเลย เออ ถามว่าเขาทำไมต้องไป ก็ เอ้า เขาอยากจะไปดู ถามว่าเราห้ามเขาได้ไหม ไม่ได้ เออ เขาอยากจะเห็นความคืบหน้าไง ทำไมเขาไปได้ล่ะ ไม่เห็นมีข้อติติงเลยอ่ะ คุณก็ติติงตัวเองบ้างสิ ที่ ที่ไอ้คุณเป็น คู่กรณีกันเนี่ย คุณก็ไป คุณยังไปเลย ใช่ไหม ใครที่จะไปห้ามนางได้เนาะ <laughs> ก็นั่นน่ะสิ แล้วทีอย่างนี้เวลาเขามาเนี่ย จะไปห้ามเขาได้ไหมล่ะ เออ เขาอยากมา คุณจะไป อุ้ย เขามาไม่ได้ แล้วเป็นไง เขาไปตีเหรอ เขาเอามือไปทุบเอาเหรอ หรือยังไง มันไม่ใช่ไง เออเขาก็บอกว่าเขาไม่มีอำนาจ ตัวตุนนะครับ นะระบบเขาก็บอกเขาก็ไม่มีอำนาจสั่งใคร ให้ทำยังไงอะไรยังไงคือถ้าเกิดเขาทำแล้วมันไม่ได้ผิดกฎหมายเขาก็ไม่ทำ เออจะไปสั่งห้ามคนนู้นคนนี้ห้ามมานะอย่างนี้ต้องคุยกันสองคนอย่างนั้นเหรอ <laughs> เออเอ๊ะมันดูยังไงนะ เอฟ ซี เนี่ยไม่คุยกันสองคนเนี่ยมันไม่ใช่ไง ใช่ไหม ไม่ใช่แนว อืม คือจะเอาดีแต่ตัวเองจะเอาจะเอาแต่สบายตัวเองจะเอาแต่ถูกต้องตัวเอง คิดเองเออเองทั้งนั้นเลย เราต้องเอาใจเขามาใส่ใจเราทีคนอื่นเขาทำ นะทีคนอื่นเขาเป็นทีคนอื่นเขาโดนคุณไม่เห็นไปช่วยเขาเลย คุณไม่เห็นออกมาวิพากษ์วิจารณ์ว่าเอ้ยทำแบบนั้นมันเกินไปหรือเปล่า ถูกไหม แล้วกูก็ไม่พูดแล้วคุณยังบอกยังไปซ้ำเติมเขาอีก เห็นไหม นี่แหละคือความ คือความคุณเนี่ยว่าเข้าข้างแต่ตัวเอง ไม่สนใจอะผิดถูกไง เออคนพวกนี้เขาไม่เขาไม่สนใจผิดถูกจริงๆเลยนะ เอฟ ซี นะบอกเลยเลยเขาไม่เคยสนใจเรื่องผิดถูกจริงๆเขาไม่รู้อะ กูจะเอาอย่างเงี้ย กูต้องให้มันเป็นอย่างเงี้ยกูถึงจะยอมอย่างเงี้ย มันไม่ได้ไงมาตรฐานเดียวกัน อ่าต้องถามว่าอย่างนั้นคือมาตรฐานเดียวกันมันต้องเป็นมาตรฐานเดียวกันสิ ถูกไหมคุณจะสั่งให้ทำอย่างนู้นอย่างนี้มันก็นอกเหนือกว่าความมาตรฐานแล้วมันเกินกว่าความมาตรฐานไปแล้วมันไม่ได้ เออไม่ว่าเรื่องอะไรทั้งนั้นมันต้องเป็นมาตรฐาน ถ้าคุณไม่มีมาตรฐานเลยคุณจะไปอยู่ที่ไหนได้ล่ะอยากจะทำก็ได้อยากไม่ทำก็ได้ อย่างเงี้ยมันไม่มีระบบไม่มีกติกา ไม่มีอะไรเลยนะ คือตามใจฉันอย่างเดียว อันนั้นก็จะอยู่กันไม่ได้แล้วในสังคมสังคมมันต้องมีกฎกติกานะ เอฟ ซี นะ ในเมื่อคนหมู่มาก มันต้องใช้กฎกติกาคือกฎระเบียบแล้วก็กฎหมายเอ่อเป็นการควบคุมเอาไว้ให้เขาก็ได้ออกกฎหมายมาแล้วว่าว่าอย่างนี้ถูกแล้วก็ไม่ได้ เอ่อ ไม่ได้ไปกระทำกับผู้บริสุทธิ์ พยายามพูดง่ายว่าไม่กระทำกับผู้บริสุทธิ์ก็แล้วกันเขาออกกฎหมายมาเพื่อปกป้องอ่าผู้บริสุทธิ์ แต่เขาไม่ปกป้อง ผู้ไม่บริสุทธิ์ คนทำผิดเขาก็ทำโทษเขาก็จะเป็นอย่างนี้มันคือระบบ ของสังคมมันเป็นแบบนี้คุณจะพยายามจะฝืนสังคม เออพยายามจะฝืนสังคมว่าเอ้ยอย่างนี้ฉันถูกนะอย่างนี้ฉันถูกคุณไม่เคยยอมรับตัวเองว่าผิดเลย มันมีที่ไหนนะ เอฟ ซี เรื่องไหนก็แล้วแต่ไม่เคยผิดเลย ชั่วชีวิตไหน เอ่อ ชั่วชีวิตนี้ไม่เคยทำผิดเลย ในชีวิตมันเป็นไปได้ด้วยเหรอ มันคนเราในเกิดมาต้องมีผิด คนเราทำงานมันต้องมีผิดพลาด ทุกคนนะ ไม่เว้นเลยละสักคนเดียวอ่ะ ถ้าคนไหนทำงาน คนไหนอยู่ในสังคม คนไหน อ่า แหวกว่ายใน แหวกว่าย เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในเนี้ย มันก็ต้องสักวันมันก็ต้องมีผิด มันมีผิดเยอะแยะ เออ แต่ว่าคุณจะยอมรับมันได้หรือเปล่า คุณอาจจะแถไป คือ คือไม่ยอมดูตัวเอง แต่ไปดูแต่คนอื่น คนอื่นนี่ผิดอย่างเดียวนะ แม่งขยับตัวยังผิดเลย เออ กินข้าวก็ผิดนู่นน่ะ เห็นไหม เออ อย่างแม่นอกไส้เนี่ย เออ ไปตำหนิป้าว่าโอ้กินข้าวไป เออ กินข้าวไป ขายของนู่นนี่นั่นทำทุกอย่างกินข้าวพูดไปกินไป ไม่มีมารยาทแน่ ไปว่าเขาอย่างนั้น แล้วพอตัวเองกินมั่งนะ ไม่มีปัญหา เอฟ ซี ดี <laughs> ไม่ติ แต่ตัวเองทำได้ แต่คนอื่นห้าม มา คุณเป็นเจ้าชีวิตเหรอ ต้องถามตรงนี้นะ คุณเป็นเจ้าชีวิตเขาเหรอ เขาทำไม่ได้ เขาเป็นคนรับใช้เหรอ เออ เขาอยู่อีกเกรดหนึ่งใช่ไหม ต้องทำตัวแบบนี้นะ ต้องทำแบบนั้นแบบนี้ คุณไปสอนใคร สอนตัวเองหรือเปล่า <laughs> เออ มันต้องดูว่าสอนตัวเองหรือเปล่า คุณทำอย่างนั้น อ่ะ มันเรื่องของเขาไง ถามว่าเขาทำแล้วมันผิดกฎหมายไหม เออ ถ้ามันกินข้าวผิดหรืออะไรเนี่ย คุณก็ไปแจ้งความ มันจะได้จบ เออ ถ้าผิดน่ะ ที่ตัวเองทำ ไม่มีพูดเลย ทำกินไปคุยไป ไม่เห็นมีปัญหาเลย สบาย เออ ก็ยังเป็นผู้ดีอยู่เหมือนเดิม เห็นไหม ไปกล่าวอ้างแต่คนอื่น ตำหนิแต่คนอื่น ว่าแต่คนอื่น แต่ตัวเองไม่เคยว่าเลย เขาถึงด่าเอาไง เออ ถามหน่อยนะครับ ถ้าขืนยังทำอยู่งี้ เขาก็ด่าอยู่อย่างนี้แหละ ต้องยอมรับนะ ว่าเขาด่า เออ ถ้าจะให้เขาเลิก คุณก็ต้องเลิกพฤติกรรมก่อน เออ เลิกพฤติกรรมไปก่อน แต่เชื่อเหอะว่าชาตินี้เขาไม่มีทางเลิกหรอก พฤติกรรมของเขาไม่มี ไม่มีแน่นอน เขาต้อง ทำพฤติกรรมเขาไปเรื่อยๆแบบนี้ เพราะอะไร มันเป็นช่องทางของเขาที่จะเขาจะหากินเนี่ย เออ หากินตรงนี้ มันเป็นช่องทางเขา เพราะฉะนั้นเขาไม่มีสิทธิ์เลิก จะทำอะไรก็ได้ เออ กูพอใจสักอย่าง กูจะด่าใครก็ได้ ไม่พอใจหมดอะ ตำหนิติติงใครก็ได้ ด่าได้หมด ไม่ว่าคนนั้นเขาคือใคร เออ เป็นลูกเด็กเล็กแดงไม่เกี่ยว แต่คนอื่นมาว่าไม่ได้นะ โอ้ ขึ้นขึ้นนะ ขึ้น จะไปตำหนิเด็กทำไม จะไปว่าทำไมนู่นนี่เห็นไหม เออ มี แต่มันว่าไม่เป็นไรนะ <laughs> โอ้โห ถ้ามันอยู่ใกล้กันไม่ได้นะนะ เออ เอฟ ซี เดี๋ยวให้กินพาราสองเม็ดไป เออ มันไม่ใช่นะ เอฟ ซี นะ แบบนี้ แบบนี้เนี่ยมันคุยกันไม่ได้หรอก เอาแต่เอาแต่ถูกตัวเองเนี่ยนะ ไม่ได้มองเห็นความผิดตัวเองเนี่ยมันก็ไม่ใช่ถูกไหมล่ะ เออดูพฤติกรรมดีกว่า ดูการกระทำดีกว่า แล้วดูแค่นี้ก็ออกแล้วที่คน คนดีกับคนไม่ดีเนี่ยมันมองง่าย เออ มันเห็นมันดำคือดำเห็นชัดเจนเลย มันจะไม่เป็นหีลางๆอะไรไม่ใช่ ดำคือดำเห็นดำชัดเจนเลย เห็นชัดเจนว่าเขาเป็นคนอย่างนั้น ดูพฤติกรรมดูการกระทำสิ มันเด่นนะครับ เอฟ ซี มันชัด เออ เดี๋ยวคอยดูสัปดาห์หน้า เออเขาบอกว่า โอ้ได้ข่าวว่า นะครับ เอ่อ จนทจะลงห้าสิบนายเหรอเขาว่างั้น เออ จะลงห้าสิบนายเหรอเฮ้ยมาสิเขาว่างั้น โอ้โหเขานะเขาขึ้นเขาขึ้น <laughs> เขากลัว เออเขากลัว อุ้ยจะมาเยอะขนาดนั้นเลยไม่ได้นะเออ จะมาทำไม ฮะเออโอ้โหเป็นไงเอ้าเขาจะมาเป็นร้อยก็ไม่เห็นเป็นไรเลย ถูกไหม ถามว่าเขามาแล้วเขาไป ทำลายใครล่ะ เออเขาไม่ใช่ผู้ประท้วงนั่นน่ะเขามาตามหน้าที่ เขาจะมาสักกี่คนมันก็เรื่องของเขาถูกไหมคุณไปสั่งห้ามเขาได้ไงคุณเป็นลูกพี่เขาเหรอ <laughs> เออ เออคุณไปสั่งเขาได้ไหมเขาจะมาเท่าไหร่มันก็เรื่องของเขาแต่ถามว่าเขามาน่ะไปทำอะไรคุณ นะ เออไปดีดหูเหรอหรือยังไงมันก็ไม่ใช่ไง เออเขาไม่ได้ไปทำอะไรเขาก็มาเป็นสักขีพยานเฉยๆเนี่ยเออเพราะว่าอะไร เออเขามาคนหนึ่ง พูดง่ายๆว่าเขามากี่คนมันก็มีข้ออ้างอยู่ดีเอาพูดง่ายๆดีกว่าเออว่ากันตรงๆเขาจะมากี่คนมันก็เรื่องของเขาเขามาคุณก็ตำหนิเขาอยู่ดีเขามาคนเดียวเขาตำหนิเขาอยู่ดี จำเป็นด้วยเหรอต้องต้องเอามานู่นนี่นั่นเป็นการข้ออ้าง